เราอารมณ์บ่ดีมื้อนี้ข่อยเบิ่งสีหน้าแล้ว
เมื่อยเด้บัดนี้
ไปไปเจ้าไปให้เราสอน
ท่านรองคะเซ็นถอนเงินด้วยค่ะ
แน่ประธานบ่อยู่ติ
ท่านมาอยู่ค่ะ
เพิ่นเป็นหยัง
บ่สบายค่ะเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้ค่ะ
เพิ่นบ่สบาย
จ้าก็เลยไปลองเซ็นค่ะมื้อนี้
ติ
จ้า
โอ้ เอากระสั่นเดี๋ยวข้าวหนึงก่อนเด้อเอาไว้ก่อน
สีมะผากสีมะผาก
โอ้ แน่มาแต่บ้านใดอีก
บ้านหัวงัว
โอ้ย อันเอา อันพอดีกำลังมาหอดคือกันว่าจะไหนก็กำลังมาหอด
สิมาฝากเงิน
อ๋อสิฝากเงิน
จ้ะ
มาแต่บ้านไหนก็ครับ
หัวงัว
โอ้ บ้านหัวงัวนี่หมู่ที่เท่าไหร่นะ
ฮะเห็นหมูบอกอยู่แค่บ้านหมูไหนหนอ
โอ้เอาจังซี่ อันพอดีผมกำลังมาหอดเนาะไปหาอันน้องๆก่อนเด้ออยู่ทางคุณเด้อ
บอกเขาพูดนะ ครับพี่ตี ครับพี่นะ
เออไปหาเขาทางคุณละ
นี่
เออ
ยายนางถาก่อนถ้าหนูบ่เอิ้นอย่ามา นางถาก่อน
โอ้ย เออเธอเอาสนิทก่อนจะแม่นมันหลายสายเอาตัวนี้ก่อน ฮะ เอา รถยางหัววะติ หัวอยู่บ้านไหนล่ะ อ๋ออยู่บ้านโคกตงเออถ้าอยู่บ้านโคกตงจอดที่ไว้เฮียนผู้ใหญ่ดงนั่นแหละเดี๋ยวยังมาแรงสิไปเอาให้ดอกสนิทก่อนมันยาก
สวัสดีครับ
ครับโอ้ยมาแนวไหนอีกครับนี่
ว่าจะตำบลเพขลา
เนี่ย
เออ กุ้งเปิดไม่เพขลาได้หลาย
โอ้
ผมชื่อคุล่า คุล่า ประธานกลุ่ม30นะ
โอ้บ้านโนนสมบูรณ์ป่ะครับ
แม่นครับ
โอ้ ที่อะไรเสีย ซอยเหลือเนาะ
กลุ่มทั้งผมเนี่ยเปิดไม่หลายหลายเพิ่นว่าท่านได้เงินกู้เต็มวงเงิน เพิ่นว่าอยากได้อีกได้ยินแต่ผู้จัดการมันมาสิใจเดือนคลัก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 กฎาคม มันเป็นจะได้บ่
ไอ้คือสิล่ะ แน่บัดหัวปีกับผู้จัดการเพิ่นก็หายใจไปแล้วตัวกังว่าหัวปีคนค้ำประกันใจไปตั้ง100,000แล้ว
เราไปเห็นนะ
โอ้ยแค่นั้นละอีก50,000ที่เหลือแต่ผู้ใดบ่พ่อก็ว่าให้เขาปูลูกแน่ว่าแม่นที่เขาบ่เกิดสติ
จะได้ไปบวชลูกอีก
โอ้ย
มันเป็นอะไรบ่ได้ผมในฐานะตัวแทนนี่ต้องให้ขลาพุ่นน่ะ
เออเอาจังซี่ละได้ยินผู้จัดการเนี่ยผมก็ได้ยินผู้จัดการเพิ่นว่าจังซั่นล่ะเพิ่นคุยกับประธานกับคณะกรรมการกับธกสก็ว่าเดือนประมาณก็ที่กะแลกกะละกะละกะละกะดานี่ล่ะคือเจ้าว่านี่ล่ะ
มันฮอดแล้วนี่เลขก็ออกแล้วเลขก็บ่ถึงมันเป็นตาได้บ่ในกรกฎาคม
เออได้อยู่
มันเป็นได้บ่
ได้
ที่
แน่นอนเลย
ที่ แม่นบ่
ได้แท้
ได้แน่นอน
เอาเราเป็นหยังคือถือว่าเป็นหยังเกี่ยวกัน
โอ้ย ขังนี้ถือมายันเขารัก ขังนี้ใส่มาเหยียบตอกขอบอกว่านี่ เพิ่นไปวานแหแถวบ้านบุรีบ้านโนนตะลานนะครับเหยียบน้ำ ถ้าผมคือมิตรโฟงงามแต่แบบนี้ เจ้าหน้าที่สหกรณ์จะได้ไข่เถอะนี่ โอ้ย ได้ดีได้แม่เนาะ อันนั่งของพ่ออย่างนี้มันเป็นหนังละนี่ มันคนที่เกียนี่ มาได้ใส่ออกครับนี่
บัดหัวงอ
ที่ อันสอดเด้ เพิ่นก็สิเป็นอันเซ็นหัวหน้าสินเสียที่เนาะ แบบกรมคิวล่านะ เจอขั้นสามกับประมาของ
หัวหน้า
นะ
หัวหน้า
ป้า ว้าย ป้า
หัวหน้าหัวหน้า อันมาล่อดนเลยเดี๋ยวนี้สิบอกจังไงคือโทรศัพท์หลายแต่
อันแท็กซี่
เอ้
บ่อันโทรศัพท์ที่มันหลายบ่เป็นหยังดอก พอดีอันนึงกับลูกก็ซื้อให้
ดี
แม่นอันนึงเมียก็ซื้อให้
แม่นบ่ทางล่อง แต่ตัวกับมี่โจมาบังดูมันจะเขียนแถบ
อันนี้ของเจ้าของซื้อ
ดีป้า คอยโอล่า โอ้ยอกใจเด้ทางล่องว่ามีโทรศัพท์มันมีอีกบ่ล่ะ
นี่ตัวนี้รุ่นโทรยังมาเศร้า
ที่
ตัวนี้โทรได้ชมเพศ
ที่
ตัวนี้โทรฟรีตั้งแต่4 ทุ่ม
โอ้สิได้เฮ็ดบ่บ่เนี่ย
โอ้ยสอดเด้
สิได้เฮ็ดบ่งาน
สิได้เห็นว่างาน
สิได้เฮ็ดบ่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดอยู่ เอาจังซี่อันย้ายมาฝากนี่ อัน แน่ ก็ท่านก็เอาจังซี่เป็นหยังล่ะทั้งนี้จะพูดแม่นบ่
แม่น
ทั้งนี้จะฝาก เจ้าก็เอาไปฝากน้ำเท่านี้เราเป็นจังซี่
โอ้ย
มันก็ดีบ่ต้องให้คอยเส้นยากดอก
ก็สร้างว่า
เออจังซั่นก็บ่ยากหรอก เอาจากข่อยไปใส่เจ้าเนาะ เอาจากบ่ต้องไปใส่นั่นเนาะ ให้ลูกนั่นแหละ
โอ้ย
แฮง
สอนเด้ มันจะได้เงินกูบ่เนาะวันนี้เนาะไปหาอีหลานนะ เอออีหลานเป็นตาได้บ่วันนี้ เออโอ้ยอีฝาข้างไปเลย
บ่ขนาดแท้
เดี๋ยวค่ะก็จะน้อยเด้อค่ะ
เดี๋ยวขอปรึกษาหน่อย
ก่อนค่ะค่ะทะลองก่อนค่ะแป๊บนึงค่ะค่ะทะลองก่อนค่ะ จ้าเดี๋ยวเพิ่นว่างก่อนค่ะลุงเฮ็ดไหนค่ะจักหน่อยเด้อค่ะ
บ่มาติดต่อ
โอ้ยกับบ่ท่านกินน้ำสมาชิกกับคิดต่อน้ำไหล โอ้ยให้กะลานี่ป้าสิเป็นกลุ่มเปิดใหม่
หัวหน้า หัวหน้า
ครับ
นี่หัวหน้านี่ โอ้ย แล้วสิได้เฮ็ดบ่เบิ่งเลยเนาะ
เพื่อนเพื่อนสายแล้วหลายสายแล้วหลาย
นี่
สายแล้วหลาย
เอา ใส่ หลายเครื่องแท้ นี่เฮ็ดบ่งานโอ้ตาย
เห็นน้ำจากคนไหนเด้อ เห็นน้ำจากคนแน่ พี่โคล่า ผมประธานกลุ่มสามสี อยากได้น้ำจากคนแน่
ฝากดิฝากดิเจ้าเต็มเส้นดิ
บ่
มันบ่แม่นเส้น คือมันจังซี่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามขั้นตอน
แม่นติ
เนี่ยแล้วเจ้ามาฝากนี่เจ้าเดี๋ยวสมมุติมาบ่ล่ะ สมมุติหาย มันสิฝากได้ติบัดนี้
มันก็ฝากได้ผมนะ
อุ้ยพูดไปถามอีลาพูดไป
เอ๊ะต้มไก่ไม่นั่นเด้ประจำมาเลยดิ
อุ้ยเนาะ
กินต้ม กินต้มไก่กันเหมือนนั้น
มันบ่แม่นกันมื้อนั้นข่อยก็เว้าให้เจ้าตัวเป็นคนเว้าว่า อันสมุดอยู่เฮียนบ่แม่นติ
โอ้แม่นอยู่ดอกข่อยไปเสนอเองมันหนัก
เออ เอาสิมันอาจสิเฮ็ดได้อยู่ดอกวะ อุ้ย
แล้วสิเฮ็ดหรือบ่เฮ็ดดอกงาน
จังซี่แหม พ่อใหญ่กุลา อันกลุ่มของบ้านเจ้าเนี่ยผมก็เห็นใจอยู่ อัน วานเขาปีใดก็เขาก็เกิดอยู่แต่ก็ตายหมด
ว่าสั่นละ
หญ้าหวายก็หลายหลายแมงสัตว์ดำก็หลายหลายแต่บ้านเจ้า
ปีนี้ฝนดีครับเอากระปุกจากสายก่อนออกสองนอ
โอ้
เอาไปปลูกจากหัวหน้านกนี่ละ
ปะโถ เนี่ยเป็นจังได๋เถอะพ่อใหญ่เยื่อนระหว่างหน้าเราเกิดบ่ล่ะ
เกิดอยู่
ที่ ป้าโถ
เป็นตาหมานอยู่ คาดว่าสิได้หลายอยู่ปล่อยซะ ปล่อยให้ซะ
เอาจังซี่
คนหน้าเขาจะยินเขาเว้าจังซี่เด้มันแม่นบ่ดอกผู้ใดถือกับพ่อใหญ่เตี้ยเนี่ยได้เงินหลายเด้
แม่นบ่ ถ้าพญายลาเราไปหาหัวหน้าละแค่จำนองก็ได้ไว้อยู่นะ แม่นบ่
เออข่อยก็คือกัน ข่อยก็เคยได้ยินเขาบอกคือกันใดเจ้าจะเว้าให้ผู้จัดการฟังเด้อ เขาสิว่า
ไปสายเขาอีกสายเขาอีกแล้ว นั่นสายเขาอีกแล้ว
ฟังก่อนบ่เป็นหยัง อันเพิ่นว่าสมาชิกนั่นเว้าคือเจ้านั่นล่ะ ถ้าไปขอนำประธานก็ขอยากเพิ่นว่า ผู้จัดการก็ขอยากเพิ่นว่า เออ ไปขอนำอันหัวหน้า เที่ยก็อันถ้าบ่ได้ก็ไปหาหัวหน้ารักแท้เด้อเพิ่นว่า
ข่อยได้ยินมาไว้เด้ผู้ใดอันไปขอเงินบ่ได้ไปหากรรมการได้มาหา
เอ้ยอาจารย์เนี่ยตัวหัวหน้ากุลาเนี่ย
สมาชิกบ้านเพิ่นถึงแล้ว เอาบัดนี้ปีนี้ อันบ้านเจ้านั่น เป็นแต่ได้เกี่ยวบ่ล่ะครับ
ผมได้ยินอยู่ว่า เขาให้ประกาศว่าไฟแรงเพิ่นว่า อัน หน้าบ่ หน้าน้ำท่วมอยู่แต่ว่า ท่วมอยู่แต่ว่าบ่ทันตกกาดหรอก
โอ้น้ำท่วมบ่ทันตกกา โอ้ยก็ซั่นรัฐบาลเพิ่นก็ซอยอยู่ตัวก็ได้ฮอดร้อยละ3พุ่นแม่นบ่ซั่น
เจ้าหน้าที่สหกรณ์คืองามแท้เนาะ
โอ้ยมันไปอวดอัวกันอีหยังเอาถือโทรศัพท์ซอยแหน่อุ้ยมันหลาย
หาว่ามึงแต่นี้เจ้าหน้าที่สหกรณ์คืองามแท้นี่
อันนี้
เจ้าหน้าที่สหกรณ์คือ
บ่หัวหน้าอันข้อยได้ยินว่า มันเข้ามามันบ่เฮ็ดหยังมันแต่งหน้าทาแป้งด่าคนเด้อ
มันบ่แม่นดอก มื้อนี้นั่นมันเป็นจังซี่ผมสิเว้าให้ฟังอันซ่าแหน่นิดนึงก็อย่าว่ากันเฮาก็เว้าหยอกกันซื่อๆดอก
เออ
ประธานเราก็เข้าโรงพยาบาล บักหมอหนึ่งสองสามคนข่อยเข้ามาวังเสาร์มันก็มาจกถงข่อยไปนี่เอาเงินไป200จักไปบาทได้บุเข้าบ้านยังว่าแต่เห็นมาอยู่
เออหมอสังวานนี่เนาะ
เอออันหมู่หนึงก็ ว่าไปประชุมกลุ่มว่าซั่น
อืม
เดี๋ยวจังสิมาบ่มาบัดนี้ก็ยากอยู่บัดนี้ก็มื้ออื่นนี่ก็สิพาพี่น้องสมาชิกไปอันนี่ล่ะว่าสิไปทัศนศึกษาเบิ่งงานอยู่อีหยังเขา
เขายินสอน
อีหยังหินซ้อนพุ่น อีหลาอีหลามานี่เบิ่งให้ถามแหน่จะเข้า เร็วเตรียมเงินเตรียมทองแล้วเราไปนั่น
อืม
ติ มีค่าอีหยังแน่ล่ะ โอ้มีจ่ายเงินกู้ล้านหนึ่ง โอ้ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวก่อน
โทษนะโทษโทษเดี๋ยวพ่อ โทษก็เดี๋ยวพ่อ
เอาตัวนี้ไปก่อนเอาตัวนี้ไปก่อน
เอาเฝ้าไปเฝ้าไป เราสิออก
มันเป็นจังซี่
อืม
อันย่าน เอาไปให้มันพ่อพี่พ่อน้องได้
เออ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยปีนี้เนี่ย ที่เจ้าสองคนมาเนี่ยที่ว่าสิมาฝากก็ฝากได้สิว่าสิกู้ก็บ่อึดดอกเดี๋ยวจักหน่อยสิให้หมดนั่นล่ะปีนี้เนี่ยสหกรณ์เฮาแฮ่งแต่สิมีกำปันผลให้สมาชิกหลายคือเก่านั่นล่ะ
แม่นตี
แม่น
มาสร้างว่าเถอะ
เมื่อคืนเนี่ยข้อยฝันว่า
ฝันว่าจังได
เฮาอาจสิมีความสามารถจ่ายปันผลให้สมาชิกได้เกือบฮอดร้อยละ10คือเก่าพุ่นล่ะ
สร้างว่าเถอะ
ฝันว่าแม่
โอ้ย สิรักเมียไว้จะ 3,000ติเนาะ
มันเป็นจังซี่เด้ บัดนี้สิแก้ความฝันให้ฟังเด้อ
ว่า
ว่าคืออันเฮาก็มีกำไรคือเก่านั่นล่ะ
ติ
แต่ว่าตัวเลขมันอาจสิ ซ้ำๆปีเก่านั่นล่ะ แต่ปีบำนึงน่ะ แต่ว่าเฮาก็
ติ
บัดนี้หุ้นสมาชิกเฮามันหลายแต่ว่าเฮาก็สิจ่ายปันผลสมาชิกได้คือเก่าแต่ว่าที่ว่ายอดกำไรที่มัน เป็นหยังคือบ่หลายจากปีกายเพราะว่าคือเฮาให้พี่น้องสมาชิกไปหลายแล้วเด้
แม่นแล้วแจกแต่วันที่1 เมษายนมาพุ่นละเนาะ
เออ
แจกคักแจกแน่
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
ผู้ใดมาขายข้าวจังซี่ อันสหกรณ์เฮาก็ได้ค่าจัดการแค่ตันละ200นึงเนาะ
โอ้ย
เฮาก็คืนพี่น้องให้ไปฮอดตันละ100เนาะพวกก็ได้
ผมเสียงไว้แล้วเสียงไว้แล้ว
แล้ววันนี้จังสมมุติว่าอันลดดอกเบี้ยก็ลดให้แล้ว
ดี
สงสัยสิได้ฮอดร้อยละ10
จะบาทจะบาทจะบาท
วันนี้ผมไปจอบถามอีนางอันปากจัดไฟบัญชีเนาะ
มาสั่งว่าจะบาท
ข่อยเลยไปถามมันว่าอีหลามึงไปเบิ่งว่า อันยอดซื้อยอดขายข้าวเปลือกมันหลายปานใดว่าซั่น
นี่
ผมสิคำนวณปันผลเฉลี่ยคืนให้สมาชิกว่าเฮ้ยเฉลี่ยคืนปุ๋ยก็บ่หลายดอกเพราะว่าปีกายยอดขายปุ๋ยบ่หลายฝนมันแรงเพิ่นว่า
นี่ แม่นดิ
บัดนี้ก็แสดงว่าปีนี้
คนดี
ข่อยคือสิฝันแม่นอยู่ดอกได้แท้ปันผลร้อยละ10นั่นข่อยเสี่ยงข่อย เจ้าไปบอกพี่บอกน้องที่บ้านเจ้าเด้อ
โอ้ยอย่าไปบอกพี่นางอย่าบานเด้อพ่อนะเอ้
แล้ววันนี้ก็ให้มื้อประชุมใหญ่นั่นไหน
ย
อัน อย่ามาแต่เช้าหลายล่ะ
ไปไหน
เป็นหยังล่ะ
มันสิมาเปลียงน้ำชากาแฟข่อยอีกติ เดี๋ยวก็สิว่าค่าใช้จ่ายประชุมใหญ่สูงก็สิว่าแต่ข่อยร้องสมหมายพาตะมูไปร้องเพลงอีกจังยาก โอ๊ย นี่หยังนั่นล่ะ
ใช่ว่า อันข้อยได้ยินเขาบอกว่า เป็นของสมาชิกบ่แม่นติ
ไหน
นี่แหละเพิ่นว่าสมาชิกเป็นใหญ่ว่าซั่น สิเอาเสาอันเสาอันสหกรณ์ไปก็ได้ดอก แต่ละคนเนาะมันสิบ้าเนาะ แม่นบ่อ่ะ
ฮะ
ถาม
สมาชิกเพิ่นก็เป็นไงอีหลีวะ
เป็นไงอยู่นี่เดี๋ยวสิบ่เอาเสาหรือกาแฟก็สิมากินเอากับโอวัลตินก็มากิน
ฮะ
สหกรณ์ผิดแล้วเพิ่นว่า
โอ้ยผิดแล้วก็หมู่เจ้าก็เฝ้าเมียบ้านติล่ะ
ไปมาเนาะโอ้ยครับเพิ่นผิดกับเมียบ้านนะครับเด้อ
เฝ้าขึ้น เอาจังซี่เด้อ อันลบไปน่ะเจ้าจะลืมบอกพี่น้องบ้านเจ้าเด้อ ว่าให้ระวังไว้แน่ระบอกสินเสียสามตัวนั่น มีอันหัวหน้าหมิวกับบักลักแท้นั่น
ดิ นี่ไปไปล่ะ
บ่มีแถวเตี้ยแท้นี่บ่
กับเขาที่เตี้ยนั่นล่ะเขานี่หมูนี่คนประหยัดเมีย หมูนี่เขาว่า อัน
แม่นติ ขั้นสั่นอันผมสิไปบอกสมาชิกเด้ออันที่บอกดังเด้อพี่หมอนเราเสียยิน สิไปแล้ว ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะให้ร่องสมัยเพิ่นอยู่นี่ล่ะไปห้องมีบ้าน
เอากษัตริย์กีฬาอัน กับพากันปิดบัญชีเด้อ อันเดี๋ยวลองสิไปเอาอันนี้ก่อนพอดีเขาโทรมาโทรมาวันเสาร์มันค้างงานเขาหลายอยู่เทิงรถยามหัวไปฝากไปอยู่เฮียนผู้ใหญ่ดมเทิงรถเก๋งกับเหมือนแก๊สอยู่บ้านนั่นเลาะทางบ้าน เทิงผู้เฒ่าก็เป็นเบาหวานต้องพาไปรับยาอยู่ผู้ใดสิผู้ใด เออลงมาก็ต้องไปเบิ่งหน้าอีกเพราะว่าตอนนี้ฝนตกยันแม่งกินนู่นมันเจาะเขา เออ เอาเด้อเอาอีลาท่ากันปิดบัญชีเด้อเอา
ค่ะขอจบการ